มีใครชอบซื้อนิตยสารซานริโอ้แบบนี้เหมือนพิงบ้างไหมคะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการเก็บนิตยสารซานริโอ้ให้เป็นระเบียบกันพิงเคยทำคลิปเก็บนิตยสารซานริโอ้ไปแล้วรอบนึงนะ
ที่จริง
แต่มีน้องๆอยากให้ทำอีกค่ะ เพราะว่าหาคลิปนั้นไม่เจอแล้วคือพอดีเลยพิงได้นิตยสารซานริโอ้มาใหม่ห้าเล่มเปิดให้ดูคร่าวๆนะคะ
แล้ว
ด้านในก็จะมีภาพการ์ตูนน่ารักเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวจะต้องมีคนถามว่าซื้อมาทำไมคะ คือปกติพวกแคตตาล็อกหรือว่านิตยสารของซานริโอ้แบบนี้เราจะซื้อมาไว้ดูแบบพวกสินค้าออกใหม่แต่สำหรับพิงแล้วก็จะเอามาแปะตามผนังแบบนี้เพื่อเพิ่มความน่ารักให้กับโต๊ะ
แต่
หรือไม่ก็จะเอามาทำจอนอค่ะไหนไหนไหนใครดูคลิปนี้อยู่แล้วชอบเก็บนิตยสารซานริโอ้แบบพิงบ้างไหมคะ
ไหน
เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์วิธีการเก็บให้เป็นระเบียบกันอันดับแรกเลยนะทุกคนไปหาซื้อแฟ้มแบบนี้มานะ
อัน
มันจะเป็นแฟ้มที่สำหรับเก็บนิตยสารซานริโอ้โดยเฉพาะเลยซึ่งแฟ้มใส่นิตยสารซานริโอ้อันนี้พิงพีมาจากญี่ปุ่นนะคะ
ซึ่ง
ทุกคนก็ลองหาร้านรับพีดูนะส่วนวิธีการใส่นิตยสารซานริโอ้เข้าไปในแฟ้มทุกคนก็สามารถดูตามคลิปได้เลยค่ะ
ส่วน
เขาก็จะมีแท่งเหล็กให้ด้านละหกซี่ใส่ซี่เหล็กลงไปที่หน้ากลางของนิตยสารนะคะ
ให้
แล้วก็ดันขึ้นดันลงค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วมันอาจจะแบบงงๆนิดนึงในตอนแรกถ้าทุกคนทำตามคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยสามารถทำตามได้แน่นอน
แต่
อย่าลืมกดบันทึกคลิปเอาไว้ทำตามด้วยนะใครที่อยากเห็นว่าพิงเอานิตยสารซานริโอ้มาทำอะไรบ้างอย่ากดติดตามไว้เลยเดี๋ยวพามาทำ
ส่วน